สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจ มายด์ ฟอร์ดออโต้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ TikTok หรือว่า YouTube นะคะ วันนี้นะคะ ไมค์ก็มีรถมานำเสนออีกแล้วนะคะ รถคันนี้ก็คือบอกเลยว่าเป็นรถที่จี้ตูดมากๆเลย ลูกค้าเพิ่งจองสดมาเมื่อวาน แล้วก็จะรับรถก็คือวันพรุ่งนี้วันที่ 12 สิงหานั่นเองนะคะ รถคันนี้ก็จะเป็นของพี่ตีนะคะ ที่จังหวัดนครปฐม คันนี้ลูกค้าเลือกใช้ในตัวเป็นกระบะแคบนะคะ XLT สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ 799,000 บาท ในรุ่นนี้เขาก็มีเกียร์ออโต้เข้ามาด้วยนะ ราคาจะอยู่ที่ 844,000 บาทสำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.0 มาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า เป็นเกียร์ 6 สปีด เดี๋ยวมายจะพามาดูว่าชุดตกแต่งที่พี่ตีเลือกในวันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าเราก็จะเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้าเป็นตัวฟอนต์ Ford สีดำแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นทรงคล้ายๆของ Raptor นะคะ แล้วก็มีไฟ LED ให้กับผู้ลูกค้าด้วย 3 ดวง ช่องระบายอากาศก็แบบใหญ่ๆ กว้างๆแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าคันนี้ไมค์ก็จะใส่ในส่วนของตัวชุดครอบนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวกระจังหน้าเลย แล้วก็ตัดด้วย Ranger มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นขนาด 6 นิ้วก็คือเป็นตัวมีหมุด ลูกค้าสามารถเลือกได้ อยากได้เป็น 5.5 4 นิ้ว 3 นิ้วก็ได้เช่นกัน แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะที่เห็นแบบสูงๆ ใหญ่ๆ นะ ไมค์ก็จะ เปลี่ยนในส่วนของตัวชุดยกให้ด้วย ก็จะยกให้กับคุณลูกค้าถึง 2 นิ้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางของโอตานินะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275/55 R20 ลายแม็กนะคะ ตัวนี้ก็จะออฟลบอยู่ที่ 18 แต่ไมค์ต้องบอกก่อนนะว่า คันนี้คือลูกค้าซื้อแม็กเพิ่มนะคะ ก็คือเอาแม็กเดิมกลับไปด้วย อันนี้ต้องบอกก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะว่าเอ้ยฟรีหรือเปล่า คันนี้ไม่ได้เป็นชุดตกแต่งฟรีนะคะ แล้วไมค์ก็จะเก็บรายละเอียดในส่วนของตัวเบ้ารองมือครอบมือจับให้กับคุณลูกค้าด้วย ฟิล์มติดตั้งนะคะ เป็นเซรามิกอย่างดี กันสาดติดให้ทั้ง 4 ด้าน แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เลย ครอบฝาถังน้ำมัน ให้กับคุณลูกค้าด้วย ก็รอบคันก็ประมาณนี้นี่เลยยางเดิมนะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าซื้อใหม่ เอายางเดิมกลับไปด้วย เพราะแบบเหมือนอนาคตข้างหน้าลูกค้าเหมือนแบบว่า จะมีแผนที่จะใส่เป็นตัวยางที่ใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็จะจัดหนักจัดเต็มมากกว่านี้เลยสำหรับคันนี้ ภายในเราก็พอรู้คร่าวๆอยู่แล้วเนาะในสำหรับกระบะแคบ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจในโปรโมชั่น อยากได้ชุดแต่งในไลฟ์สไตล์ไหน หรืออยากได้ รูปแบบไหนก็สามารถติดต่อกับไมค์ได้เลยนะคะที่ 0892424073 นะคะไมค์ยินดีให้คำปรึกษาและไมค์บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นมีให้กับคุณลูกค้าแบบเด็ดๆแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ